ครับผมสวัสดีครับนะครับ วันนี้อยู่ที่ วัดบางคลานนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ระหว่างเดินทางมาคอนเสิร์ตนะครับ ก็เลย แวะกราบขอพรหลวงพ่อเงินนะครับ ที่วัดบางคลานนะครับนะ วันนี้คน ไม่ค่อยมากนักนะสบายๆพี่น้องเอ๋ยนะครับ นะ ตอนนี้ ก็จะขึ้นไป กราบขอพรหลวงพ่อเงินนะครับ
พอมาถึงนะครับ ก็มาจุดธูปจุดเทียนไหว้พระข้างนอกก่อนนะครับ เพราะว่าข้างในเพิ่นบ่ให้จุดนะครับ นะข้างในก็สวยงามนะครับ ก็มี รูปปั้น เกจิอาจารย์หลวงพ่อต่างๆนะครับ ให้เราได้มากราบมาไหว้ขอพร ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพระประจำวันเกิด ปรางต่างๆนะครับ ให้เรากราบไหว้ขอพรนะครับผม วันนี้ผมพาเที่ยวไม่ทั่วนะครับ เพราะว่ามีเวลาค่อนข้างจำกัด ก็เลยได้แค่บางช่วงบางที่นะครับผม อันนี้เป็นส่วนด้านในที่เรามากราบไหว้พระกันนะครับ นี่ก็เป็นรูปเกจิหลวงพ่อต่างๆ ที่อยู่ในวัดหลวงพ่อเงินนะครับผม
ลุกขึ้นอยู่ พุทธังราธนานังธัมมังราธนานังสังฆังราธนานัง
นี่แหละครับ หลังจากกราบขอพรไหว้พระเสร็จ เราก็จะมีแผ่นทองนะครับ ที่ทางวัดมอบให้นะครับ มาปิดทององค์หลวงพ่อต่างๆนะครับผม
หลังจากที่กราบขอพรนะครับ หลวงพ่อเงินเสร็จนะครับ แล้วก็ร่วมทำบุญ เสร็จแล้วก็ได้เวลา เดินทางต่อครับผม บริเวณวัดนะครับ วันนี้ก็ถือว่า เงียบสงบนะครับ สบายๆนะ พาชมบรรยากาศ ที่วัดบางคลานนะครับ เอาบรรยากาศโดยรอบครับพี่น้องเมื่อนี้ถือว่า จะเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้แวะนะครับ อาจจะใช้เวลาไม่มากนักพี่น้องเอ๋ยนะ พอได้มาเบิ่งบรรยากาศ นี่แหละครับ เป็นบรรยากาศ ภายในวัดบางคลานนะครับ จังหวัดพิจิตร โอ้ มีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ตั้งอยู่ด้านหน้านะครับ ทางเข้ามา เดี๋ยวจะพาไปชม ท่าน้ำก่อนนะครับ เมื่อกี้เข้ามาเห็นแล้วแหละ แต่ว่ายัง ไม่ได้แวะตรงนี้นะครับ ก็เลยแวะไปกราบหลวงพ่อเงินที่ อยู่ในศาลา ก่อนนะครับ นี่อันนี้เป็นท่าน้ำหน้าวัดพี่น้องเอ๋ย นะท่าน้ำหน้าวัด ผู้ใดมีโอกาสหรือว่าใครมีโอกาสมาจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็อย่าลืมมาแวะกราบขอพรนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่แหละครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าวัดครับพี่น้อง นะ นี่แหละครับคร่าวๆพี่น้องเอ๋ย พอได้เห็นพอได้เบิ่ง นะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ที่นี่ก็ได้เวลาเดินทางกันต่อพี่น้องเอ๋ย ไปทำงานกันต่อไปคอนเสิร์ตกันต่อครับ ขอบคุณครับไหว้พระเสร็จนะครับขอพรหลวงพ่อเงินเสร็จปุ๊บก็เข้ามาตรงนี้จะเป็นตลาดมีของขายเหมือนตลาดไม่ใช่ตลาดเหมือนตลาดในวัดนะครับมีของขายมีเมื่อกี้กินขนุน กินหมักมี่แซ่บหลายนะระหว่างนี้ก็เลย ก็มากินเมี่ยงคำ
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำเมี่ยงคำคนแก่
คนแก
ท่าทางใจดี
ยัง
ลูกผัวบอกมีอยู่ตัวคนเดียว
นั่นมันกุ้ยคำ
ใช่ไหม
กุ้ยคำนี่มันเมี่ยงค
เอาคนละอันกันเหรอ อ๋อนี่เมี่ยงคำนี่เมี่ยงคำเป็นอย่างนี้เมี่ยงคำ
อันนี้เป็นไม้ที่10 นะครับ
ำมัน
เมี่ยงคำ
เอาไหม
เมี่ยงคำ
ไม่เอาครับ
ฮะ จริงเหรอครับโอ้ย
นั่นนั่นเลย
นี่เลยฮะ
หัวเธอตายเมื่อไรบอกด้วย
นะใครมา วัดบางคลานนะครับ หลังจากไหว้พระเสร็จปุ๊บก็จะมี
ที่จะช่วยรักษาให้หาย
ของกินมีผลไม้รากไม้มีอะไรหลายอย่าง
คอยทุนหัวทุนหัวเธอตายที่พี่เขา
ใครสนใจเรื่องพระก็มีแผงพระ เทียบเลยครับนะหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินนะครับ ตอนนี้ชิมเมื่อกี้ชิมขนุนไปแล้ว ตอนนี้เมี่ยงคำเป็นไงบ้างพี่ปุ้ม
อร่อยจัดมาก
เนี่ย
เมี่ยงคำ
นะเมี่ยงคำคนแก่ยัง
คำ
อันนั้นถ้าเกิดกัดไปสองคำนั่นก็เป็นเมี่ยงสองคำใช่ไหม
ใช่เมี่ยงสองคำ
อันนี้เป็นเมี่ยงคำ
คำเดียวเลย
หวาน อมเปรี้ยวๆ แล้วมันก็มีกลิ่นผักอีเลิศ
ไปเรื่อง
<laughs> ใบชะพู
ไปพูดมาการไปจะพู
อร่อยนะ
อะไรจะหน่อย เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวในวัดนะครับ
กิ นกันตลอดอ่ะ
ลองท้องเดียวไม่เดียว
กินไม่หยุด
ไม่ใช่คือเห็นร้านแล้วมันน่า
เพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้นี่เอง
เห็นร้านแล้วมันน่ากิน
ระหว่างนี้ก็
จริงจริงเมงนะ
รอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับผม คืนนี้เรามีเล่นที่
สะพานปูน สะพานหิน
สะพานหิน
ขอโทษผมขอโทษผมจะไม่เล่นแล้วมึงเนี่ย
นี่ไง ก๋วยเตี๋ยว กระเตี๋ยว
เล็กเลยมา มันมีแบบนี้กุ้งแห้งแบบนี้
โอ้โหทำไมมันน่ากิน
เอาไหมคะ
อุ้ยนี่นะให้เขาดู
คำเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวนะครับที่วัดหลวงพ่อเงินนะครับ ให้ดูไปพอละพอละเอากินรีบกินแล้วรีบไปทำงาน